ครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Stop Motion Studio นะครับ นี่เลย Stop Motion Studio นะครับ จากนั้นก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยอพอติดตั้งเสร็จแล้ว ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ คลิกเข้ามา อันนี้ผมถ่ายไว้ หลายหลายคลิปแล้วนะครับ อันนี้ผมถ่ายไว้แล้ว เสร็จแล้วเราก็กดตรง New Movie ตรงนี้เพื่อทำการถ่ายใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ซ้ายมือด้านล่าง ตรงนี้ นะครับตั้งเป็นสิบ frame rate เนาะ นะครับ เลื่อนได้ใช้นิ้วเลื่อนได้เลยนะครับ ตรงตัวเลขตรงนี้สเกลพวกนี้ ตั้งเป็นสิบ frame rate ต่อหนึ่งวินาทีนะครับ เพื่อที่จะคำนวณง่ายนะครับ สิบ frame rate นะครับ ถ่ายได้สิบรูปก็คือหนึ่งวินาทีนะครับยี่สิบรูปก็คือสองวินาทีนะครับ หนึ่งร้อยรูปก็คือสิบวินาที อ่ามันจะคำนวณง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ frame rate ไม่ไม่กระตุกจนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่รูปกล้องนะครับ เพื่อ อทำการถ่ายตรงนี้ เอาละครับ หลังจากเราดาวน์โหลด ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มต้นถ่ายกันนะครับ วิธีถ่ายที่ผมใช้ก็คือนะครับ เราต้องมีอะไรรอง มือถือของเราก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกันเนาะ ที่ อะไรอะที่ปิดเทปกาวนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็วางไปแบบนี้ อันนี้ใช้ดินน้ำมันนะครับ ใช้ดินน้ำมันกั้น นะทำง่ายๆ ฉากแรกนะครับ เราจะทำ ทหาร อันนี้คือ ทหารนะครับที่ผมใช้ เราจะทำทหารนะครับ วิ่งจากตรงนี้ ให้มาหยุดอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ให้ทหาร นั่งลงแบบนี้นะครับ ตัวละคร หุ่นที่ผมใช้ก็จะใช้ สองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ให้สลับท่ากันนะครับเดี๋ยวจะท่าให้ดูนะครับ วางตัวละครแบบนี้ เวลาเราถ่ายเราก็กดปุ่มนี้ปึ๊บ อ่าแล้วก็เลื่อนอันนี้นะครับ เพื่อดูสลับ อดีตกับอนาคตนะครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็ค่อยๆขยับ แล้วก็กด นะครับ แบบนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะไปถึงจุดที่เรากำหนด เดี๋ยวเราจะให้ อยู่บริเวณนี้ครับ พอถึงจุดที่กำหนดแล้วนะครับ เราก็ลองกดเล่นสักทีหนึ่ง ปึ๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะให้เขานั่งนะครับ อ่า อันนี้คือตัวที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นท่านั่ง เราก็เอาตัวนี้ออกปุ๊บ เราก็เอาตัวนี้ใส่แทนนะครับ ให้มันอยู่ รอยเดิมนะครับ ให้มันอยู่บริเวณที่ที่จุดเดิมที่เขายืน นะครับ อ่า แบบนี้ เราก็กดถ่ายปุ๊บ อ่า มันก็จะกลายเป็นท่านั่ง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมเอ่ย อ่า แล้วก็ถ่ายไปสัก สองสาม เฟรมนะครับ อ่า แล้วเราก็ลองกดเล่นดูอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บ แล้วก็นั่ง อ่า เสร็จเรียบร้อย แล้วยิงปืนนะฮะ บางคนถามว่ายิงปืนทำยังไง ก็ สำหรับคนที่ขี้เกียจเอาไปตัดต่อนะครับ ขี้เกียจใส่เอฟเฟกต์นะครับ แนะนำให้เป็นดินน้ำมันแบบนี้นะครับ ง่ายดี หาได้ง่ายนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ กับปลายกระบอกปืนของหุ่นที่เรา กำหนดไว้นะครับ แล้วก็เนี่ย ใส่จุดแดงๆนี้ไป แล้วเราก็กดถ่าย ปัง แล้วเราก็เอาดินน้ำมันออก เพื่อทำให้แบบมันรัว แล้วเราก็กดถ่าย ปึ้ง แล้วเราก็ใส่เข้าไปอีก แบบนี้ แล้วก็กดถ่าย เราก็ถอดออกมา แล้วก็ถ่าย แล้วก็ใส่เข้าไปอีก ทำแบบนี้ซ้ำๆครับ เพื่อที่จะทำให้แบบมันรัวๆ ปึ๊บแล้วก็ถอดออกมา แล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับ นั่งลงแล้วก็ยิงปั้งปั้งปั้งนี่เห็นปะ หลังจากเเราถ่ายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่เสียง นะครับสำหรับการใส่เสียงนั้น เดี๋ยวเราต้องกดออกไปที่ หน้าไอ้นี่ก่อน กดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่กดตรงตรงลูกศรเนี่ยที่วงวงกลมสีแดงๆเอาไว้ โอ้ยหลุดหลุดหลุด นี่นะครับ เราจะเห็นเป็นเฟรมแบบนี้ เฟรมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับทีละเฟรมทีละเฟรมแบบนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เฟรม เลื่อนหาที่มันมีดินน้ำมันนะครับเลื่อนหาที่มันเป็นแสงปากกระบอกปืนเนี่ย แล้วก็ กดมันลงไปในนี้ ใช้มือกดลงไปเลย ปึ๊บ มันจะขึ้นคำว่า audio audio นะครับ กดเข้าไปตรง audio นะ ไปตรงที่ sound effect นะครับตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า laser shot ปึ๊บปึ๊บ laser shot นะครับอันนี้ มันมีสองอันนะ laser กับ laser shot นะเราจะใช้ เราจะใช้ laser shot นะครับซึ่งเป็นอันนี้ แล้วก็กดลงไป นะแล้วก็ลองฟังเสียงดู นะ ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ แล้วก็มาอีก ภาพหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำเป็นเหมือนทำเหมือนกันตะกี้นะเข้าไปที่ Audio ปึ๊บ Sound Effect ปึ๊บ Laser Shot อีกทีหนึ่ง นี่ อ่าเลื่อนหาให้เจอนะ หาดินน้ำมันตะกี้อีกนะครับไปเหมือนเดิมนะครับ ทำวนๆไป หา laser shot ปึ๊บ ใส่ให้ครบนะครับ ใส่ให้ครบทุกภาพ มันจะได้ สมจริง แล้วเราก็ลองกดเล่นดู อ่า เห็นไหม X export ออกไปเป็น เอ็ม พี สี่ นะ เราก็กดออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปที่โปรเจกต์อันเมื่อกี้ที่เราทำไว้นะครับ ซึ่งเป็นอันนี้นะครับ แล้วเราก็เอานิ้วแตะค้างนะ จนมันขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ แล้วก็ไปตรงแชร์แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์แชร์อยู่ตรงนี้ กดลงไป แล้วก็ export movie นะครับ อันแรกเลยนะ แล้วก็เลือกเป็น save as แล้วก็เลือกเป็น เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ถ้าเกิดเลือกเป็น สี่ เค นะเดี๋ยวเครื่องมันจะค้าง เพราะว่ามันใช้ความละเอียดเยอะนะ เอาละ ทีนี้ก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่า test แล้วกัน test บันทึก เรียบร้อยครับ